หรือนี่คือสัญญาณแรกที่สหรัฐอเมริกาส่งมายังประเทศไทยว่าหากคิดจะเป็นมิตรที่แนบแน่นกันเหมือนที่เคยเป็นมาในอดีตโดยเฉพาะในด้านความมั่นคงก็จงอย่าขัดขวางรัฐบาลพรรคก้าวไกล สวัสดีครับข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เราไปพูดเรื่องล้มดีลบินรบ เอฟ สามสิบห้า สัญญาณเตือนจากไอ้กันอันตรายท่ามกลางข้อสงสัยว่าพรรคก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลร่างทรงที่มีประเทศสหรัฐอเมริกาชักใยอยู่เบื้องหลังนายพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคสีส้มที่ตั้งท่าจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยในวันนี้แม้นพรรคก้าวไกลจะยอมถอยในเรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยไม่มีการระบุถึงเรื่องดังกล่าวในการลงนามใน เอ็ม โอ ยู ของพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมที่จับมือกันเพื่อเตรียมเป็นรัฐบาล แปด พรรคแต่ในส่วนของข้อกล่าวหาเรื่องพรรคสีส้มโปรอเมริกานิยมอเมริกาสีส้มเป็นสาวกลุงแซมพรรคก้าวไกลยังคงวางเฉยไม่ตอบโต้หรือแสดงท่าทีใดๆออกมาอย่างที่ควรจะเป็น เมื่อเป็นดังนั้นกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่มีสวสองร้อยห้าสิบสวซึ่งแต่งตั้งโดยคสช.เป็นแกนหลักก็มีแนวโน้มที่จะปักใจเชื่อว่าพรรคก้าวไกลได้รับแรงหนุนข้ามทวีปมาจากอีกซีกโลกหนึ่งและความเชื่อนั้นก็ยิ่งมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเมื่อจู่ๆทูตสหรัฐประจำประเทศไทยได้เข้าพบพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรกผู้บัญชาการทหารอากาศเพื่อแจ้งให้ทราบว่ารัฐบาลสหรัฐยกเลิกการขายเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สามสิบห้า เอ ให้แก่กองทัพอากาศไทยซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จำนวน สิบสอง ลำมูลค่า สี่หมื่นสามพัน ล้านบาทนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่โครงการจัดหายุทโธปกรณ์ของไทยถูกปฏิเสธจากประเทศผู้ผลิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่ามีสายสัมพันธ์แนบแน่นทางด้านการทหารกับไทยมายาวนานนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงจนถึงกับมอบสถานะชาติพันธมิตรหลักนอกกลุ่มนาโต้ให้กับประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งเป็นพันธมิตรหรือข้อตกลงทวิภาคีที่ไม่อยู่ภายใต้องค์การนาโต้อันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่สหรัฐให้แก่ประเทศไทยขณะที่ในส่วนของกองทัพอากาศอาวุธยุทโธปกรณ์หลักๆทั้งเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่สั่งซื้อจัดการจัดหามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาแทบทั้งสิ้นคนไทยจึงคุ้นหูกับชื่อเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า จนมาถึง เอฟ สิบหก แม้ว่าจะถูกเบียดแทรกด้วยเครื่องบินขับไล่แบบกริฟเฟนจากประเทศสวีเดนที่ผ่านการคัดเลือกของกองทัพอากาศในยุคหนึ่งก่อนที่มีความเชื่อมั่นและต้องการของลูกทัพฟ้าจะกลับคืนสู่เครื่องบินขับไล่ตระกูล F ของสหรัฐอเมริกาอีกครั้งจนนำไปสู่โครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สามสิบห้า เอ จำนวน สิบสอง ลำดังกล่าวซึ่งเป็นการซื้อเข้ามาประจำการทดแทนเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าของกองทัพอากาศคือ เอฟ ห้า ที่ปลดประจำการไปแล้วและ เอฟ สิบหก ซึ่งกำลังจะตกยุคเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงในอนาคตอันใกล้ เครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า เป็นเครื่องบินรบที่ผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin บริษัทด้านอากาศยานเทคโนโลยีอวกาศและยุทโธปกรณ์ป้องกันประเทศระดับโลกสัญชาติอเมริกันเริ่มขึ้นบินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันมี สาม รุ่นได้แก่ เอฟ สามสิบห้า เอ เอฟ สามสิบห้า บี และ เอฟ สามสิบห้า ซี เอฟ สามสิบห้า จัดว่าเป็นเครื่องบินยุค ห้า แตกต่างจากเครื่องบินยุค สี่ เช่น เอฟ สิบหก ทั้งการล่องหนหายตัวผ่านระบบเรดาร์ที่มองไม่เห็นเนื่องจากคุณสมบัติสามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์จึงสามารถเจาะลึกเข้าไปในน่านฟ้าของศัตรูโดยไม่ปรากฏบนจอเรดาร์สามารถบินด้วยท่วงท่าพิสดารได้มากมีเซ็นเซอร์รอบตัวบินระยะไกลด้วยความเร็วเหนือเสียงได้นานกว่าเครื่องบินยุคสี่ที่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากกว่าและมีความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลในอนาคตที่เหนือกว่าโดยกองทัพอากาศคาดว่าโครงการจัดหาเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า จะเป็นโครงการที่ทำให้เกิดความทันสมัยขึ้นในทุกองคาพยพของกองทัพอากาศไทยแต่แล้วความต้องการนั้นก็ต้องกลับกลายเป็นหมันเมื่อทูตสหรัฐอเมริกาแจ้งข่าวการปฏิเสธการจัดหาเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ของไทยว่ายังไม่ขายให้ขอชะลอทำสัญญาการซื้อขายไปก่อนพร้อมให้เหตุผลอย่างนิ่มๆแต่เจ็บลึกว่า เพราะกองทัพอากาศไทยยังไม่มีความพร้อมเพียงพอที่จะรองรับเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า โดยเฉพาะในเรื่องของสถานที่อันได้แก่สนามบินอาคารสถานที่และข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวโยงซึ่งจะนำมาซึ่งความปลอดภัยของเครื่องบินสมรรถนะก้าวหน้าอย่าง เอฟ สามสิบห้า เอ ในความเป็นจริงแล้วทั้งไทยและสหรัฐต่างทราบดีว่าเครื่องบินรบไม่ใช่สินค้าที่ตั้งอยู่บนชั้นวางผลิตออกมาสำเร็จรูปสามารถจ่ายเงินซื้อแล้วหยิบของไปได้เลยแต่เครื่องบินหากจะซื้อขายผู้ขายจะต้องเปิดสายการผลิตต้องประกอบร่างตามสเปคที่ผู้ซื้อต้องการต้องทดสอบต้องฝึกอบรมทั้งนักบินและช่างเครื่องที่จะทำการซ่อมบำรุงซึ่งล้วนแล้วแต่ใช้เวลาทั้งสิ้น ดังนั้นห้วงเวลาดังกล่าวฝ่ายไทยย่อมสามารถเตรียมความพร้อมที่จะรองรับการส่งมอบ เอฟ สามสิบห้า ได้หากสหรัฐยินยอมขายให้แต่สหรัฐก็ไม่ขายซึ่งความเป็นไปที่เกิดขึ้นดังกล่าวก่อให้เกิด กระแสปฏิกิริยาจากฝ่ายไทยอยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดการยกเลิกการขายเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เอ ซึ่งปรากฏเป็นข่าวในช่วงที่พรรคก้าวไกลกำลังจะจัดตั้งรัฐบาลและถูกฝ่ายตรงข้ามต่อต้านอย่างรุนแรง ทั้งนี้หากสังเกตจากท่าทีและคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารักษาการนายกรัฐมนตรีซึ่งค่อนข้างจะมีน้ำเสียงที่หงุดหงิดใส่นักข่าวเมื่อถูกถามถึงเรื่องดังกล่าวโดยพลเอกประยุทธ์กล่าวสั้นๆไม่ขายก็ไม่ซื้อแล้วจะให้ทำยังไงล่ะเหตุผลที่ไม่ขายผมก็ไม่รู้หรอกก็ให้กองทัพอากาศชี้แจงถึงตอนนี้ชัดเจนแล้วว่ากองทัพอากาศต้องคืนเงินงบประมาณเบื้องต้นจำนวน สามร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทให้กับสำนักงบประมาณเนื่องจากไม่สามารถเปิดดีลลงนามผูกพันในการจัดซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เอ จากสหรัฐอเมริกาได้ตามที่วางแผนไว้อย่างไรก็ตามแม้นเหตุผลในการล้มดีล เอฟ สามสิบห้า จะเป็นสิ่งที่ยังคลุมเครือแต่ลึกลงไปแล้วอาจจะชัดเจนในความเห็นของนักวิเคราะห์ด้านการเมืองและการทหารของไทยหลายคนที่ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า หรือนี่คือสัญญาณแรกที่สหรัฐอเมริกาส่งมายังประเทศไทยว่าหากคิดจะเป็นมิตรที่แนบแน่นกันเหมือนที่เคยเป็นมาในอดีตโดยเฉพาะในด้านความมั่นคงก็จงอย่าขัดขวางรัฐบาลพรรคก้าวไกลแต่หากยังดื้อดึงต่อไปหรือใช้เนติสงครามเป็นเครื่องมือสกัดกั้นรัฐบาลใหม่ที่พรรคก้าวไกลมีความชอบธรรมในการจัดตั้งสหรัฐอเมริกาที่อยู่ไกลโพ้นทะเลก็อาจจะส่งสัญญาณที่สองตามมาและอาจจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนกว่าการล้มดีลจัดซื้อบินรบ เอฟ สามสิบห้า ก็เป็นได้ ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One เว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ และ Sondhi App วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ